สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโพธขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ เตรียมพร้อมเปิดใช้ 3 ท่าเรือโฉมใหม่ ท่าเรือพระราม 7 ท่าเรือท่าเตียน ท่าเรือเกียรติกาย เพื่อนโยบายเชื่อมต่อการเดินทาง ล้อรางเรืออย่างไร้รอยต่อ เพื่อให้ประชาชนนะครับมีความสะดวกสบาย และปลอดภัยในการเดินทาง แก้ปัญหาการจราจรติดขัด และส่งเสริมการท่องเที่ยวทางน้ำให้เป็นสถานีเรือที่มีความทันสมัย มีรูปลักษณ์สวยงาม และเป็นแลนด์มาร์คเพื่อเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะต่างๆ ทั้งทางถนนและทางรางจำนวน 29 แห่ง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ปัจจุบันนะครับ มีที่เปิดใช้งานแล้ว 8 แห่ง ท่าเรือกรมเจ้าท่า ท่าเรือสะพานพุทธ ท่าเรือนนทบุรี ท่าเรือท่าช้าง ท่าเรือสาทร ท่าเรือพายัพ ท่าเรือราชินี และท่าเรือบางโพ สุดเศร้าพยูนน้อยแห่งหาดดงตาล Facebook นะครับ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเล กองทัพเรือได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ ว่าพบซากลูกพยูนที่บริเวณกลางอ่าวสัตหีบ โดยสภาพซากภายนอกนะครับ พบว่ามีบาดแผลที่ผิวหนังจำนวนมาก จากการโดนอวนของชาวประมงนะครับ พันรัดอยู่บริเวณรอบตัว และจากการตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์ พบว่าเป็นลูกพยูนตัวเดียวกัน กับที่ได้ทำการสำรวจพบเจอ ว่าอาศัยร่วมอยู่กับเต่าเพศผู้ในอ่าวสัตหีบเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ช่างน่าสงสารเจ้าพยูนตัวน้อยนี้จริง ๆ ที่ต้องมาจากไปด้วยฝีมือของมนุษย์ จากกรณีบัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องกัมพูชา เปลี่ยนชื่อมวยไทยนะครับ เป็นกุนขแมร์ซึ่งบัวขาวนะครับได้พูดว่ากัมพูชาเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์ก็เป็นเรื่องของเขา
ก็เขามีสิทธิ์ของเขาเราพูดอะไรไม่ได้ อันนั้นก็ส่วนของเขามันเป็นของเอเชียระดับเอเชียเราไม่จะพูดถึงเราจะพูดถึงนู่นโอลิมปิกใช่ไหมระดับนู่นของเขาที่เขาจะมีสิทธิ์ของเขาก็เรื่องของเขาเราไม่พูดถึง up to you เอาไปไหนก็เอาไปเลย แต่ของเขา original Thailand ก็ number one อยู่แล้วไม่ซีเรียสอย่าไปฟังอย่าเลยคิดอย่างเดียว
<laughs> ทางด้านรองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยของกัมพูชานะครับก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้และจะมอบบ้านพักรถยนต์และค่าจ้างนะครับรายเดือนถึง10 ปีให้แก่นักมวยกัมพูชานะครับที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้ ซึ่งเขาระบุว่านะครับสิ่งนี้จะกระตุ้นให้นักมวยของกัมพูชาสู้เพื่อประเทศของเรา หลังจากนั้นนะครับบัวขาวก็ได้ออกมาโพสต์ตอบโต้นะครับผ่าน Facebook อีกว่า ตนเองไม่มีปัญหากับกุนขแมร์หรือประชาชนชาวกัมพูชาทั้งนั้น แต่ที่ติดปัญหาก็คืออยากให้ผู้ใหญ่ในวงการมวยของประเทศกัมพูชา ตามค่าตัวของตนให้ด้วยที่ไปต่อยในรายการ World Fight Tournament ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งยังค้างค่าตัวอยู่อีกจำนวน 2.2 ล้านบาท งานนี้นะครับเล่นเอากัมพูชาเงิบไปเลยนะครับพี่บัวขาว บุกทลายเครือข่ายมาเก๊า888 เช้าวันนี้นะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัส ได้สั่งการให้นำกำลังตำรวจบก.สอท.1นะครับและชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดเพื่อเปิดยุทธการมาเก๊า888 นำหมายค้นนะครับปิดล้อมตรวจค้น 8 จุดทั่วกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับเว็บพนันออนไลน์โดยในเบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มนายณัฐพงษ์ชินลาขณะที่กำลังหลบหนีนะครับการจับกลุ่มไปกบดานอยู่ที่ห้องพักส่วนตัวที่คอนโดเดอะเบสในจังหวัดอุดรธานีโดยนายณัฐพงษ์นะครับเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ฝ่ายการเงินของเว็บพนันดังกล่าว ซึ่งเจ้าหน้าที่นะครับได้พบโพยพนันและหวย ไปจนถึงข้อมูลของลูกค้าจากเว็บพนันในบ้านของนายณัฐพงษ์ โดยปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับเป็นการทลายเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์จากเบาะแสที่ดิวอริสราทองบริสุทธิ์นักแสดงสาวนะครับได้โพสต์ Facebook ส่วนตัวถึงเว็บพนันเอาไว้เมื่อวันที่ 15 มกราคม มากันที่ข่าวต่างประเทศนะครับ แม่น้ำที่ใสอย่างกับกระจกที่รัฐเมคาลัยชายแดนบังกลาเทศประเทศอินเดีย มีแม่น้ำที่สะอาดที่สุดนะครับที่มีชื่อว่าแม่น้ำอัมกอต เป็นที่รู้จักและแพร่หลายนะครับในชื่อของแม่น้ำดอลกี้ ที่อยู่ห่างจากรัฐเมคาลัยถึง100 กิโลเมตรแม่น้ำแห่งนี้นะครับมีสีเขียวมรกตและได้รับการชื่นชมจากนักท่องเที่ยวว่าเป็นแม่น้ำที่สะอาดที่สุดดุจดั่งคริสตัล เหมือนล่องเรืออยู่ในอากาศ การล่องเรือชมแม่น้ำนะครับซึ่งสามารถมองเห็นก้อนกรวด หินหลากสีสาหร่ายพืชน้ำนะครับรวมทั้งปลาที่กำลังแหวกว่ายอยู่ใต้ผืนน้ำด้านล่างนะครับได้อย่างชัดเจน ที่ประเทศฟิลิปปินส์เนื่องด้วยช่วงเวลาที่ผ่านมาราคาหัวหอมของประเทศฟิลิปปินส์นะครับได้แพงขึ้นจนราคาสูงถึงกิโลละเกือบ500 บาท และได้กลายเป็นดั่งสัญลักษณ์ของคนมีเงินไปแล้วที่ประเทศฟิลิปปินส์และนั่นนะครับก็ทำให้มีคู่บ่าวสาวคู่หนึ่งทำเรื่องสุดแปลก อย่างการเอาหัวหอมนะครับมาใช้แทนดอกไม้ภายในงานแต่งงาน ทางด้านเจ้าสาวนะครับได้บอกว่า ข้อเสียข้อเดียวคือ พวกเธอนะครับต้องข้ามขั้นตอนการโยนช่อดอกไม้เพราะหัวหอมนะครับมันหนัก จนอาจจะทำให้เกิดอันตรายเรียกได้ว่าเป็นงานแต่งงานที่ไม่เหมือนใครจนน่าเหลือเชื่อเลยครับแถมงานแต่งงานของพวกเขานะครับก็กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ไปอีกด้วย เตรียมเปลี่ยนรูปกษัตริย์บนธนบัตรล่าสุดนะครับทางการออสเตรเลียเตรียมนำรูปกษัตริย์นะครับที่มีมายาวนานออก และแทนที่ด้วยภาพวัฒนธรรมของประชาชนแทนซึ่งทางธนาคารออสเตรเลียนะครับได้ออกมาแถลงว่าจะมีการแทนพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 บนธนบัตรมูลค่า5 ดอลลาร์ใหม่ทั้งหมด โดยการออกแบบใหม่นะครับจะมุ่งเน้นเพื่อสะท้อนถึงการให้เกียรติประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมพื้นเมือง โดยการตัดสินใจในครั้งนี้นะครับเกิดจากการหารือร่วมกันระหว่างธนาคารกลางกับรัฐบาลออสเตรเลีย แชมป์สัตว์โลกนักนอน พวกเรานะครับต่างเคยคิดว่าเจ้าตัวสล็อตนะครับที่เชื่องช้าและแสนขี้เกียจ พวกมันนะครับคงจะเป็นแชมป์นักนอนแน่นอน แต่จากข้อมูลขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนะครับได้ระบุเวลานอนของมันมาแล้วว่า พวกมันนั้นนะครับนอนแค่ 15-20 ชั่วโมงต่อวัน ส่วนแชมป์การนอนที่แท้จริงนะครับได้แก่เจ้าโคอาล่า เพราะพวกมันนะครับใช้เวลานอนหลับในแต่ละวันนะครับนานถึง 16-24 ชั่วโมง ซึ่งมันจะใช้เวลาเพียงแค่วันละ 2 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับในการหาอาหารขับถ่ายและผสมพันธุ์ก่อนที่จะกลับเข้าไปนอนใหม่ พวกมันนี่ช่างขี้เซาสุดๆไปเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับจาก 105smilethailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโพธขุนวังและทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand.